งานลอยกระทงงานลอยกระทง
ครับ งานลอยกระทงนะครับเนาะตำบลบ้านเฮาตำบลทุ่งมนนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วมาครับมา
ที่นี่บ้าน
อ่า ตำบลทุ่งมนอ่าคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับอ่าตอนนี้ก็มีสิมีการแห่ แห่ไปใส่
แห่แล้วแห่ไปพุละมองหนองบัวพุละ
ครับแห่ไปหนองบัวนะครับแห่ไปเวที
หนองบัวทั้งซึ่งซึ่งเราโป้พุละ
อ่ามองมองลอยกระทงนะครับมาแรงนะครับอ่าไปหนองบัวไกลบ่จากนี่ไปหนองบัว
หลังร้อย ประมาณกิโลอยู่หรอก
อ่าประมาณกิโลหนึ่งคือว่ากองเหย้ากับมาแล้วนะครับ
ตรงนี้
อ่านั่งฟ้อนนั่งล่ำกับ มีหลายบ่
โอ้หลายก็จะว่าหลายคุ้ม
มาเนี่ยครับมา
หมู่หมู่ละจะเก็บบัดพุ่นละ
เขาไล่กัน นี่เขาไทยไทย
หมู่ละเก็บบัดพุ่นละหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งก็เก็บบัด
นั่งฟ้อนนั่งล่ำนี่
มันบ่ทันครบ
บ่นั่งฟ้อนนั่งล่ำนี่มา มาจากหมู่ผู้ใหญ่
ห่วยมาเบิดทั้งเก้าหมู่แล้ว
อยู่
มาตั้งบัดเก้าหมู่นะครับเนาะ
บัดทุกทุกหมู่ล่ะนางกระทงนางอย่างก็มี
อ่าคือว่า บ่ นั่งนั่งฟ้อนนั่งล่ำนี่มีทุกหมู่ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งหมู่เก้าหมู่
บนทั้งมวลเก้าหมู่บ้าน
มีทั้งหมดเก้าหมู่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิฟ้อนนี่บ้านฟ้อนกองเหย้าก็มีรถแห่ก็มีแต่ว่า
ค่ะซึ่งปี
กองเหย้าสิไปก่อนน่ะนะ
ให้ให้รถไปก่อน
บ่
มาจาก
คือว่าเพิ่นว่านี่ให้รถแห่ไปก่อนบ้านนี่ก็กองเหย้าน้ำก้นไปเนาะครับเนาะ บ้านนี่นั่งฟ้อนนั่งรำก็สิแห่ไปเรื่อยๆประมาณกิโลหนึ่งแม่นบ่
คันที่ไปน้ำกันมัน มันสิเสียงกันพวกมันเป็นตาเต้น
เออ อันกองเหย้าครับอันรถสิไปพร้อมกันมันจะบ่เป็นตาฟัง
แล้วก็เป็นผู้ปัด
เป็นตาฟังมัน
เออ
บ่บ่
มันสิสวนกันบ่เป็นตาเบิงเป็นตาฟังเนาะครับเนาะ
จักสิฟังอันไหนได้บัด
เออบานจักสิฟังอีหยังเพิ่นว่า
คือกันไปเบิดเลย
เออมันสิมั่วไปเบิดน่ะนะบ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าให้รถไปก่อน อ่า อ่าลงยูทูบครับ
เออเขาไทยวิดีโอเหรอเดี๋ยวนี้
ลงยูทูบอ่ะบ้านนี้ พอแห่ไปแล้วนี่ประมาณกิโลหนึ่งเนาะครับเนาะมาแรงก็สิมีการลอยกระทงกันประกวดหยังกัน
ประกวดนางนพมาศ
ประกวดนางนพมาศเนาะครับเนาะมาแรงนี่
ทุกหมู่ทุกหมู่ที่มีนั่นสาวสาวงาม
อ่า ตกโมนางนพมาศมีทั้งหมด เก้าโมเออ
เก้าหมู่เก้าคนเก้านางนี่จะ
มาประกวดกันนะครับมาแรงนี่
งามงามเหรอ
หมู่ละนางเอา
ครับโมละนางเพิ่นมาเนาะทั้งหมดเก้าโมอ่า ครับ อ่านี่ครับบรรยากาศของงานเนาะครับเนาะ การเริ่มต้นเริ่มต้นจากอบต ตำบลของเฮาไปเนาะครับเนาะนี่ก็ใกล้แล้วครับใกล้สิแห่ใกล้แล้วนะครับอ่า
และรวมไปถึงนะคะผู้ช่วยนะคะผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่นะคะและรวมไปถึงนะคะท่าน
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
บุญชัยทองทัพนะคะท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนหมู่ที่สามนะคะและหมู่ที่เจ็ดนะคะท่านเดชาจันยางช่องนะคะท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนหมู่ที่เจ็ดนะคะ
ยิ้มแน่มาเออ เออ ครับ
ครับผมก็ขาดไม่ได้นะครับก็ผู้นำอีกทั้ง ทั้งหมดนะครับคือเก้าหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น หมู่หนึ่งสองแปดหรือว่าสี่หกเก้าก็ ยินดีนะครับที่ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ค่ะ
บ้านยังนี่บ้านยังเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจาก
บ้านยังเนี่ย บ้านละโป
กรรมการนะคะที่มีความรู้และ
อ่า บ้านละโปโมสองเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการนะคะก็ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
นี่ เออเออ
ท่านนะคะได้เข้ แถวตามหมู่ของตัวเองนะคะ
คะแนนคะแนนมีความพร้อมเพรียงความ
บ้าน ลาโป โมสอง
หมู่ไหนนะครับเข้าแถวเสร็จก่อนเพื่อนก็มีคะแนนนะครับ คณะกรรมการก็จะดูตั้งแต่ความพร้อมเพรียงนะครับความสวยงามของการ ขบวนนะครับ
อ่าขบวนนะครับอ่า
นะคะการให้คะแนน
นี่ครับ บัตรละโปนะครับเนาะ บัตรละโปโมสองนะครับอ่า นี่ครับ
นะคะ ไปยี่สิบคะแนน
บ้าน โมสามนะครับบ้านยังนี่ครับ บ้านทงบ้านบ้านทงมันโมสามนะครับอ่า นี่นะครับขบวน อ่าคณะลานจะโป โมสามนะครับพี่น้องอ่า
อันนี้สามสิบคะแนน
นี่ครับบรรยากาศของ งานลอยกระทงบ้านเฮานะครับ ตำบลทุ่งม่อนนะครับ ทั้งวัดเก้าโมนะครับ นี่นะครับ เอาหันมาหันมาบ้านใดก็โมใดก่อนนี่ โมสองบ่ โมสามนะครับเนาะ อ่าโมสาม อ่าโมสามบ้าน ทุ่งม่อนของเฮา เออแมนอ่านี่ ยูทูบนะครับเด้ออ่า เปิดบัง อ่านี่ครับโมสาม อ่ายิ้มนะครับยิ้มนะอ่า ครับอ่า อ่าโมสามนะครับบ้านทุ่งม่อนนะครับอ่า บ้านทุ่งม่อนอ่าบรรยากาศของอ่างานลอยกระทงนะครับอ่านี่นะครับอ่า อ่ายิ้มนะเด้อครับเด้ออ่า อ่าเดี๋ยวมันออกมาจะบ่งามเด้จะบ่เป็นตาเบิงเด้ อ่า เนาะเออนี่หมู่เกตเนาะ อ่าหมู่เกตอ่าหมู่เกตบ้านไหนนั่ง บ้านทุ่งมนเนาะ ครับ หมู่เกตเนาะครับเนาะ อ่านี่บรรยากาศของอ่างานลอยกระทงบ้านเฮาเนาะครับเนาะบ้านทุ่งมน อ่าหมู่เกตนะครับ อ่าทั้งหมดเก้าหมู่นะครับ มาบัดโชโมนะครับ เก้าหมู่ อ่านี่นะครับ ยิ้มนะผู้ใดนี่ฮะ อ่า บ่ยิ้มออก ออกรายการเนี่ยบ่พิตาเบิงเด้กันบ่ยิ้มอ่า ยิ้มออกมาเพื่อผู้ใดผู้ใดบ่มีแขวอย่ายิ้ม เออ
ยิ้มบ่ได้บ่บ่มี
เออ นี่ครับ อ่าโมเก็ตนะครับพี่น้องโมเก็ตเออว่าว่า โมใด อ่าโมโมหาเนาะครับโมหาบ้านบ้านใด อ่าครับ โมหาบ้านบักอ่าพิษพ้นสิมเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศอ่างาน อ่าลอยกระทงบ้านเฮานะครับอ่าตำบลทุ่งม่อนนะครับ อืมอ่า
เดี๋ยวค่ะอีกสองคันรถ
ครับ หมู่หกอ่านะครับอ่าไปในยายเออ อ่า ยิ้มเด้อยิ้มเด้อออกรายการเนี่ยออก ออกมาบ่เป็นตาเบิงเด้หันบ่ยิ้ม หมู่หกนะครับอ่า อ่ายิ้มเด้อครับเด้อออกรายการเนี่ยออกมาบ่ยิ้มบ่เป็นตาเบิงเด้อ เออนี่หมู่หมู่ของบ้านใดฮะ ครับอ๋อบันบันดูเนาะ ครับหมู่ของบันดูทั้งบัดทั้งบัดมีเก้าหมู่นะครับพี่น้อง อ่าตำบลทุ่งมนเฮามีทั้งบัดเก้าหมู่เออ มาเบิดทั้งเก้าหมู่นะครับอ่า นี่นะครับ อ่าบรรยากาศของงานลอยกระทงตำบลทุ่งมนของเฮานะครับเนาะ เออ
มามีแต่ผู้งามๆนะ
เออเพิ่นว่าหมู่หมู่หก
มีแต่ผู้งาม
หมู่หกมีแต่ผู้งาม เออมีแต่มีแต่คนงามๆเพิ่นว่า แต่ว่าต้องยิ้มเด้กันบ่ยิ้มบ่งามบ่บ่เป็นตาเบิ่งเด้ เออ นี่ครับบรรยากาศของงานลอยกระทงตำบลของเฮานะครับเนาะบ้านทุ่งมน อ่าหมู่หกบ้านดู ครับหันหน้ามาทางนี้นะครับ กันว่าหันหน้ามาสิบ่เป็นตาเบิ่งเด้ เออ ครับนี่ครับ อ่าบรรยากาศของงานบ้านเฮานะครับเนาะบ้าน ตำบลทุ่งมนนะครับหมู่หกนะครับบันดูนะครับ อ่า บันดูนะครับ นี่หมู่แปดในบ้านไหนเนาะบ้านบ้านหกจักก็ได้หมู่แปดบ้านเฮาตัวนี้ นี่ บ้านหมู่แปดกับบ้านโซ่งเนี่ยผมมาอยู่คอยก็อยู่บ้านบ่อ๋อเบิ่งได้เปิดเบิ่งได้ YouTube เด้อ ครับอ่านี่หมู่หมู่แปดนะครับอ่า อ่าบรรยากาศของอ่างานลอยกระทงนะครับอ่าตำบลทุ่งมนนะครับ อ่ามีทั้งบัด เก้าโมนะครับพี่น้องมาบัดเลยทั้งเก้าโมอ่านั่งฟ้อนนั่งลำมาบัดนะครับมื้อนี้ อ่า วันลอยกระทงนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องอ่านี่ครับบรรยากาศของงานนะครับอ่าอ่านี่อ่าท่านอบต ท่านอบตหงจักดีอยู่มามาออกรายการให้ผมเนี่ยออกรายการ YouTube นี่นี่แม่นครับ ออกไปทั่วทั่วโลกที่นี่มันธรรมดาเด้ เออเนี่ย นี่ครับมันส่งโมแปดนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อ่า อ้าวใต้ใต้บันนี่ หางผมจะพอแล้ว อ่า เยี่ยมเยี่ยม